สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายหมู่เพื่อนสุขสุขคนเนาะมาหาเห็ดนำกันวันนี้นะจักสิได้เห็ดหยังพี่น้อง เห็นคนได้แล้วก็มาหาย่างมาจนเมื่อยแล้วยังบ่เห็นเห็ดยังอยู่ที่มาหานางสาวโฮมก่อนพี่น้องอ๋อพี่น้องเห็ดหยังอันนี้อ้าแต่ว่าสิเข้ามาสาวโฮมบ่เห็นเห็ดพี่น้อง
มาพี่มาพี่
โอ้โห
พี่มาพี่มา
ป้านี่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 อ้า
อืมตัวบาน
พี่น้อง คือคนงามแต่แค่นี้นั่นโอ้ พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดกันเฮ็ดหยังนี่เฮินเฮ็ดขาวบ่โอ้งามขนาดพี่น้องสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยฝุ่นฝุ่น
ได้แกงหนึ่งนี่ก็เก็บใส่ถุงเนาะ
นี่กระทงใหญ่นี่นี่
บ่ถุงนี่ก็พอดีแหละ
บ่บักหลายหนึ่งเอานี่กระทงยางใหญ่เขาโลดกระตาเป็นเขาช่วยใส่เฮ็ดแดงเนาะพี่น้องตอนนี้เขาสิเก็บใส่ถุง
บ่
อ๋อแต่พี่น้องหลายขนาดนี้ไงภาพเก็บก็ยันคนมาเอาน้ำพี่น้องอ๋อเท่ามึงแน่น้อยๆแน่ๆนะบริอึดในกาบนี่ไงพี่น้องสิเอาอยู่บ่นี่
เอาไว้ตัวน้อยลายไปแล้วเอาอยู่จักอัน
บ่ได้ปลาอะไรกินได้อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บพี่น้องเก็บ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 
คนเขาบอกกินว่ามันคือยังเหลือ
สงสัยเขาบ่เอาพี่น้องเอ้ยเฮามาพอเอาเอามีดจี้มาก่อน
อืมมันมีมีดเอามีดจี้นะ
เพราะว่ามันอ่อนเด้กันเขาจับแล้วมันจีจี้มาสำเฮ็ดปวกแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดปวกเขาก็จี้มาเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเออถึกสะออนคักพี่น้องสะออนคักอือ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 งามแต่พี่น้องงามแต่เทงามแต่เท
คนคนน่ะผ่านไปแล้วก็หลายคนเขาเจ้าบ่เอา
ก็จะบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยเขากินเห็ดดินเห็ดนั่นเห็ดนี่เขาบ่เอางามเลยพี่น้องมึงดูก่อนนะ
เป็นแฟนหนึ่งเนาะ
รถไกลวุ่นวุ่น
อยากยกคอนหมวงไปไว้อยู่เที่ยง
มันออกทีเดียวนี่แหละ
มันเน่าได้ที่มันเลยออกเนาะแต่ละปีมันบ่ได้ออกมันก็ออก
ตัวนี้ออกก่อนหมู่พี่น้องจนโทจนเถาผู้ดีผู้ดีสุบนะพี่น้อง
เอามีดมาดู
อืมอืมมันยังครบกูบ่นี่
หมดแดงมันงามก่อน พาพี่น้องไปเก็บเห็ด
มาพี่น้องมาเก็บตัวนี้ ตัวมันจุ่มๆนี่พี่น้อง มันสิเก็บได้อยู่บ่นี่เนาะ มันสิหมุนมันบ่จักนี่
ข่อยก็จะสิย่างกายเลยไปฮอดพู้น ไปเบิ่งจักหน่อยก่อน
มันออกในต้นม่วงอันนี้ติ คือว่าเห็ดปวกที่ออกแล้วเห็ดอันนี้ออกพี่น้อง อืม เก็บสองคนเอ้ยน้องเฮา ผู้นางงามแต่พี่น้อง เอาตัวนี้ก่อน มาจากมันเดือสิเก็บโอ้ยมันหลายแล้วกะ เออหมูแดงครบหมูแดงครบ หมดสมเลยเนาะ ว่าที่มาเศร้าห่มถึงเห็นเฮ็ด อืมมันเก็บยากเด้อตกหน่อยมันนี่นะ
อืม
เอามีดจิ้มเอา
แสดงว่าแสดงว่าเลือกผมถือ
เอามีดมาจิ้มเอานี่นะ มันมันพี่น้องมันมันมันนี่ เนี่ย อืมเอามีดมาจิ้มมาแล้วนี่
เพิ่นว่าสิไทยพี่กูมือเนาะ
มันดื้อบ่ได้ มันดึงบ่ได้จิ้มจิ้มมาแล้ว
ไปเอาตัวผู้ตัวมันใหญ่
ฮ่าแต่พี่น้องมาเก็บตรงกันตัวนี้ มาจากแนวสิเก็บตัวใดก็คือว่าอยากได้เบิด เนาะ เออ มุลีนครบค่ะพระเจ้า
หมดรีบคนไทยก็จะเอิ้นหมดตะน้อย
ตัวน้อยบ่นี่นะ
เออคนไทยนี่จะเอิ้นหมดตะน้อย
คนไทยเอิ้นหมดตัวน้อยแต่คนลาวเอิ้นหมดลีนี่มันครบแล้วพี่น้อง มันก็หวงของมันนั่นนี่
คุณนามันครบเพิ่น จักนั่นน่ะเจ้านายอยู่ไทยเนาะ
เอ๊ะ
มันครบเราจนได้นอนโรงพยาบาลเราแพ้
อืม
มันครบจักแม่นี่แหละสามบอกดีตัวหนึ่งนี่แหละ
หั่งมันคงอะไรนี่นะ
พอมันสิง่ายขึ้นมาเนี่ยเนาะบอลมันออกมานะ มันถูกฟอกลงดิน
อื่นมาเก็บอีกก็ได้ได้ดีได้ อื่นมาเก็บอีกก็ได้ได้พี่น้องเลย พี่น้องอย่ามาก่อนนะมาอื่นได้ โอ้ย
มีโควิดออกมาทงไห้ทงหน้า
อะเกย งามเด้พี่น้องเอ้ยงามเด้ อยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้ งามแท้ๆนี้นั่น เฮาบ่มีขาตั้งกล้องเนาะเฮาจับเอาก็เห็นตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ยงบประมาณบ่มีมื้อนี้มันพวกออกก็ต้องกระแตงนี่บ่เอาก็อย่าไว้มื้ออื่น
คนที่บ่เอาก่อนเนาะ
โอ้เขาบ่เอาดอกคันเขาเอาเขาก็เอาแต่หึงแหละมันเอาบ่ได้เด้อคันเฮาเอาเมื่อก็กินบ่ได้คือเก่าเอามาใส่อืมทำนี่ก็มีแห้งแล้วบัดนี้สิไปหาคอนม่วงแล้วบัดนี้ <laughs> สิบ่ได้หาอะไรเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นนี่เฮ็ดแดงหวยนะสิเลาะหาคอนม่วงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สิบ่ไปหาเลาะๆเละๆในกกม่วงก็เจ้าก็จะสิหาว่าหลักม่วงนะ
นี่ อ้ายลักน้ำเลยม่วงๆมีก็บ่ได้ลักแล้วเอาซื่อๆเลยเอาได้เฮาเอาพี่น้อง
พี่เคยเห็นตอนนี้แล้วก่อนนะ
ตัวใดเอาได้แล้วเอาตัวนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมันก็กระตุ่มนะ
อยู่พื้นก็มีพี่น้อง
เคยเลียวเห็นตัวอยู่พื้นก็พี่เคยคิดว่าเฮ็ดคอนนั่นกินบ่ได้อันนี้ เน่าแล้วนะ
เอออยู่ทางนี้ ในกาบเนี่ยหลายๆแกะบ่แกะเลยแล้วบ่แม่นคนม่วงเฮา
เจ้าเอาเลย มื้ออื่นยังบ่ทันเนาะไผมาก่อน
ว้ายหางหมดลิ้นพี่น้องอุ้ยหมดตะน้อยตะแนวบ่นี่
มื้ออื่นไผมาก่อนก็ผู้นั้นเอาแหละ
บ่แล้วจังเหงขึ้น
เอาของเพิ่นก่อนเอาของนี้ก่อน อ๋อเสียมันอะไรนะ
คักน้องคัก แต่ได้หลายเลยนะพ่อคุณ ทำมันเลย ทำเฮ็ดเลย
มันคอยสิงัดขึ้น คือเรานี่เอาบ่ได้
เอ้ยบ่งคือก็มีพี่น้อง ว้าตรงแนงัดขึ้นมากัน มันสิได้ทงด่างหนึ่งก็ใส่กระตาในเครื่องอะได้พี่น้องนี่นะ
คันเฮาคันเฮามามื้ออื่นแล้วเฮาพลิกไปก็เอาได้ตัวอยู่ข้างหลุม
เขาก็พลิกเข้ามาไว้คือก็เออ หมดขึ้นมาครบแถวบ่หมดขึ้นมาตอดแถวบ่ หมดลิ้นนี่มันก็เป็นอันนี้พี่น้อง มันแก่แล้วตัวนี้มันจะแก่ไหนแล้ว
เอาบ่ได้มาใส่
ว้ามันน้อยๆนี่นะพี่น้อง สะออนเด้
มันเน่าสุมน้อยอะดีจ้ะ
หนาวแล้วมันอยู่พื้นเด้ ดินกระสั่นตรงนี้มันถึกนึง ไปกินมันก็ฮัดกวบๆแล้ว เบิดระเบิดแถวนั้นน่ะ อ้าพี่น้อง
ตัวนั้น
ไทยกระตานะเครื่องกระตาผู้ใดนี่นะ
เอาบน
หอมทงยางบักใหญ่พี่น้องเด้
ง่ายขึ้นบ่หรือแนวใด
อืม นี่คือรถ
อื้อ
อืม กำลังน้อยๆตะเปาะตะแปะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แก่เด้อมันดอกใหญ่มันบ่ได้แก่
ไม่แน่เลยนะ กระต่าย
ที่เขาพูดเลยบ่
กระเทือนเข่าเลยสีขาวเลย ย่างเลาะดงนี่เลย
เบิ่งดูอันขอนั่น
เฮ้ยสิ
ทางพี่เจ้านี่
ที่เห็นในปวกที่บริสุทธิ์ ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องพาร่างกระลือกระลือแล้ว มาเบิ่งค้อนนี่กัน ค้อนนี่บ่มี ช่วงโควิดก็หากินตามธรรมชาติพี่น้องบ้านเพิ่นก็ปิดแล้วเพิ่นบ่ให้ออกแล้วพี่น้องเอ้ย มันปิดบ้านปิดเมืองแล้วออกบ่ได้ ก็เลยหากินตามธรรมชาตินี่ใครแต่เฮ็ดออกพี่น้อง เลาะป่า เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดพี่เบื่อ พ่อแต่แนวบ่เป็นแต่เอานี่แหละ แนวเป็นแต่เอาบ่ได้พ่อน้ำหมู เอาพี่น้องมาเลาะมาเลาะมาก็ฮอดบ่อนหาเฮ็ดแบบเฮ็ดขกนะพี่น้องเขาสิมากวาดเป็นเฮ็ดขก กวาดเบิ่งกวาดเบิ่งดู เห็นแล้วอ่าเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วคักขนาดพี่น้องคักขนาด
ถูกเขียดเต้นกันนะ
เห็นขนาดเห็นคักขนาดพี่น้อง เคลียร์ฮะมันนี่ก็ทำการเคลียร์เลย เห็นแล้วพี่น้องตอนนี้ข่อยเห็นแล้วพี่น้องข่อยก็เห็นข่อยเห็นแล้วนี่ นี่เห็นนี่ก็เราก็เห็นคือกันนี่น้องข่อยก็ได้ งามพี่น้องเห็นนี่ ผู้ที่งามเลยสำหรับผู้ที่กินแซ่บ ผู้ที่เข่าพริกเข่าเกลือ นี่เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ แต่เขี่ยมวนพี่น้องเขี่ยมวน
พี่พี่พี่
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
มันหักอันนี้เท่าแล้ว
มันอยากเท่าพี่น้องเอ้ย เอามาซาไป เนี่ยโซมเอา คันมาคันเฮามามือนะเฮามาฮอดพี่เนี่ยได้นะเออตอนนี้ก็จนเฒ่าแล้วพี่น้อง คันเฮามามือนะเฮามาฮอดพี่เฮาได้เลยตุ เขาเพิ่นมาบ่ฮอดเด้ มือเฮามาฮอดนะเฮาก็ลบคืน อืมนี่พี่น้อง พวกนี้ก็เฒ่าเติบแล้วนี่นะ เนาะเกี่ยวกันนี่ เฒ่าก็อย่าพี่น้องเฒ่าก็ส้มเอา เอามาใกล้ๆในกระตานะ เออพี่น้อง เสียดายเด้ ส้มมาโลดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยตอนนี้ยังตบลอม
ตำรวจบ่เห็นได้พี่น้องเขาเห็นตำรวจทั้งนั้น เอ้ย งามตัวนี้ ถ้ามือนะเขามาเขาพี่เขาก็ได้เลยเด้ มือสมาเขาก็ลบคืนเขาดงซะ เขาซามาอยู่ดงเขาได้ก็แล่นเขาดงพี่น้องมือนั้น เห็นอีกแล้ว เห็นตะมุมอยู่พี่น้องเห็นตะมุมอยู่
อืมจนเฒ่า เฒ่าแท้เฒ่าว่าเลย
อืม ดอกบักใหญ่เลย อืมแดงเขาพี่น้อง
คือเฮ็ดแดงหูไว้คือแข็ง
บอบอแดงธรรมดา
เอ้าตรงนี้เนาะ
บ่ได้นะไม่แต่น้อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กระตาพิษพี่น้องต้องใส่กระตาตัวนี้ งามบ่
อืมยังแข็งอยู่เด้
เออ เกี่ยวเป็นที่แถวนี่จ้ะ ไม่ต้องมันกระลายพี่น้องเขาไม่ได้จูด มันคนจูดมันจะสีน้อยทุกคนว้าเธอสองดอกเรียนกันเลยพี่น้องเอ้ย งามเธอเด้ หืม เอามากระตามา
เขี่ยลามไปทางพุ่นเด้นี่เห็นแล้วบ่นี่
สีเต็มตาเขาแล้วพี่น้องเอ้ยทางเฮ็ดนี่นะ อุ้ยอยู่ แต่เขาบ่มีเสียม เขาสิเอิ้นน้องเขามาซับ แน่งกับแถวนั่นแหละ บ่ก็ยามันน้อยขั้นปอก แกงน้อยหนึ่งกินจังแซ่บ มาเบิ่งก้อนนี่พี่น้อง ก้อนนี้ก็นั่งอยู่เลยพี่น้องเด้ นั่งลายอยู่สองนอผู้ได้ทางในก็มีได้ ไม่บอกทางในน่ะก็ลายๆอยู่เนาะ ซับเลยซับเลย
แค่หลาย
นี่ลายๆทางใน
ๆอืม
หาหน่อไม้แล้วแล้วแล้วก็มาเก็บผักกินกับพี่น้องผักแวนมันก็ฮักก็เริ่มโป่งพี่น้องยอดก็ยังบ่อยากงามปานใดแต่ก็พอกินได้ยามแล้งมันจะอึดแน่พี่น้องนี่เฮาผลงานเฮาก็ได้สำนี้เราไปหามื้อนี้เนาะเฮ็ดนี่เฮาก็ได้สามน้อยหนึ่งเห็ดขาวสำนี้ละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเมื่อยจนสั่นมือสั่นพี่น้องเอ้ย